อีก สิบเอ็ด วันจะชิงแชมป์โลกแล้วครับ
ครับผม ก็เอ่อในการเตรียมตัวสำหรับการชิงแชมป์โลกเนี่ยเอ่อ ทุกคนก็เตรียมตัวเต็มที่นะครับ อันที่หนึ่งเลยคือความมุ่งมั่นนะทุกคนตั้งใจที่จะ เอ่อทำอย่างดีที่สุดในการชิงแชมป์โลกนะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อร่างกายนะตอนนี้เป็นสิ่งที่ดีคือเราไม่มีนักกีฬาบาดเจ็บเลยนะครับ ในการแข่งขันที่ผ่านมาแล้วก็ เอ่อสิ่งที่เหลือเนี่ยก็คือจะต้องปรับในเอ่อยุทธวิธีที่สำคัญ ก็บุมบิ๋มนะเพิ่งจะเล่นได้ก็เล่นได้ดีด้วยนะครับ เมื่อเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาเนี่ยครับแล้วก็เรามีนักกีฬาหลายคนเนี่ยเริ่มฟื้นฟูเริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับแม้กระทั่งไก่ก็ดี เตยก็ดีแมนก็ดีนะครับ เราคงจะต้องปรับในเรื่องของยุทธวิธีในการเล่นแต่ละตำแหน่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแผนการเล่นที่จะเตรียมแข่งขันกับอียิปต์กับสวีเดน แล้วก็เนเธอร์แลนด์ อันนี้ ก็เรียกเป็นแผนวันต่อวันนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ทีละวันนะครับ ทุกคนก็ มุ่งมั่นตั้งใจมากก็ต้องขอบคุณสตาฟโค้ชทุกคนนะครับ แล้วก็นักกีฬาด้วยนะครับสำหรับ การเตรียมตัวผมก็ ช่วงนี้ก็ให้เขาพักผ่อนนิดนิดหน่อยนะครับก็ได้พักวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็กลับมาซ้อมเตรียมตัวกันเต็มที่นะครับในช่วงก่อนที่เราจะแข่งชิงแชมป์โลกนะครับ เรามีการประสานงานมาจาก สองสามสมาคมกีฬานะครับ แต่ว่าท่านนายกก็ได้ตอบตกลงแล้วเราจะ ฝึกซ้อมร่วมกับทีมทีมชาติจีนนะครับ แล้วเราอาจจะทำ friendly match กันหนึ่งแมตช์ประมาณน่าจะวันที่ สิบเก้า ประมาณนี้ประมาณ สิบแปด หรือ สิบเก้า เราจะทำ friendly match กับกับกับประเทศจีน ในโอกาสที่จะฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีด้วย ในส่วนทีมอื่นเนี่ยก็ขอติดต่อมาจะขอลง friendly match ด้วย แต่ว่าอาจจะดูเวลาว่าอาจจะ ไม่ได้นะครับ เช่นทีมยูเครนนี้ครับ หรือว่าแม้กระทั่งทีมอเมริกา ซึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ย ต่างคนแผนในการเตรียมตัวของแต่ละทีมเนี่ยมีความแตกต่างกัน อาจจะไม่เวลาอาจจะไม่ลงตัวนะครับ ในนี้ก็เป็นแผนขั้นต้นของการเตรียมตัวฝึกซ้อม ซึ่งเราจะฝึกซ้อมอยู่ที่การกีฬาประเทศไทย ศูนย์ฝึกซ้อมทีมชาติของเรานะครับ เพื่อที่จะทำทุกอย่างให้มันพร้อมเรื่องของร่างกายทำกายภาพฟื้นฟู แล้วก็ ช่วง สิบ วันเนี่ยครับเราจะปรับ การฝึกซ้อมทางด้านร่างกายเป็นแบบ ความเร็วและความคล่องตัวมากขึ้นนะครับ เราได้ความแข็งแรงมา ที่ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็คงไปคุยกันต่อในเรื่องที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับ ที่จะเตรียมชิงแชมป์โลกกัน แล้วก็คิดว่าทุกคนก็จะเต็มที่กับมันนะครับ
พูดเรื่องตู้เย็นหน่อยครับ กับกับกับนักกีฬาดูว่ามันมัน มันเกินไปไหมครับ
ก็ครับ ก็เป็นเกมการแข่งขันนะครับ ซึ่งนักกีฬาของเวียดนาม น้องเขาก็เอ่อทุ่มเทให้กับการแข่งขันอย่างเต็มที่เขาแข่งในบ้านเขานะครับเอ่อทางยุทธวิธีในการเล่นเขาก็จะเป็น key player หลักนะครับเขาก็ตบไปประมาณ เจ็ดสิบสอง ครั้งอ่าแล้วก็ได้แต้มประมาณ สี่สิบเจ็ด แต้มก็ถือว่าเป็นแต้มที่เยอะมากนะครับ แล้วก็ในเซตที่ห้าเนี่ยตบไปทั้งหมด สิบห้า ครั้ง ได้แต้มมา สิบ แต้ม ก็ยังไม่เคยพบไม่เคยเห็นว่าใครสามารถที่จะทำแต้มจากการตบได้มากขนาดนี้ ก็ถือว่าเขาเขาเป็นนักกีฬาที่มีความสำคัญกับทีมเวียดนาม แล้วก็ค่อนข้างกระโดดเด่นมากนะครับ เราก็พยายามเอ่อเล่นกันอย่างเต็มที่นะครับ สู้กันเต็มที่ก็ชื่นชมสปิริตของนักกีฬาทุกคนนะครับ แล้วก็พยายามที่จะเอาชนะให้ได้ แต่ก็เสียดายเรายังไม่ได้เข้าถึงเป้าหมายในสัปดาห์นี้นะครับเหลืออีกนิดเดียวเกือบจะทำได้ แต่ทุกคนก็ยังมีขวัญและกำลังใจที่ดี แล้วก็ยังมีความมุ่งมั่นที่ดีสำหรับการที่จะเตรียมตัวไปแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ดูอยู่ไหมครับ